สวัสดีครับผม Peach Eternal นะครับวันนี้เนี่ยผมก็ได้มาอยู่ที่ห้าง เอสพานาดแครายนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งห้างดังของย่านนนทบุรีนะครับใครที่เป็นชาวนนทบุรีเนี่ยน่าจะเคยมาเดินเล่นกันสักครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็ มาที่นี่เพราะว่าทางร้าน Toy Next Door นะครับเขาได้มีการ renovate ร้านใหม่นะครับตอนแรกเนี่ยร้านเขาอยู่ที่ชั้นล่างนะแต่ว่าตอนนี้เขาขึ้นมาอยู่ชั้น3แล้วนะครับชั้นโรงหนังนะครับเราก็จะมาสำรวจดูซะหน่อยนะครับว่าตอนนี้ร้านหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีสินค้าอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ นะครับก็ให้คุณเลี้ยวซ้ายนะครับจะเจอร้านนายอินแล้วข้างๆร้านนายอินนะครับก็คือร้าน Toy Next Door Shop นั่นเองนะครับหาง่ายมากๆเลย นี่นะครับหน้าร้านเขา กล้องผมเนี่ยอาจจะอัดมาแสงจ้าไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเดินไปใกล้ๆหน่อย นี่นะครับโลโก้ร้านเขาสวยงามมากนะครับเป็นสีชมพูแป๊ดเลย คือจริงๆ Vlog นี้เนี่ยผมก็อัดเสียงตัวเองนะครับด้วยไมโครโฟนนะแต่ว่าไปๆมาๆเสียงดนตรีจากหน้าโรงหนังเนี่ยมันค่อนข้างจะดังนะครับมันเข้ามาในไมค์เยอะนะผมก็เลยคิดว่าจะพากทับไปแทนแล้วกันนะครับจะได้ฟัง สบายหูมากกว่า นี่นะฮะก็หน้าร้านมีเป็นตัวเทพเจ้ากวนอูนะครับสวยงามมากงานน่าจะมอเตอร์นิวเคลียร์นะครับ เข้ามาในภายในร้านเลยนะครับนี่บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ร้านเนี่ยถือว่า ดูกว้างนะครับแล้วก็สวยงามกว่าของเดิมมากๆเลยนะนี่มีงานอาร์ทอยกล่องจุ่มด้วยนะครับใครพาแฟนพาแม่พาลูกสาวมานะครับก็ให้เขาเดินดูกล่องจุ่มได้นะครับมีอยู่เพียบเลย แล้วก็นี่นะครับเป็นโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่นะครับพี่เจ้าของร้านบอกว่าตัว Red Gundam จะราคากล่องละ800 บาทนะครับแล้วก็ตัวซูไกเกียวกุ๊กราคาจะอยู่ที่750 บาทนะครับนี่เป็นโปรโมชั่นราคาดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่า โปรโมชั่นนี้เนี่ยจำกัดแค่1คนต่อ1กล่องเท่านั้นนะครับไม่สามารถซื้อเหมามากกว่านั้นได้นะ แล้วก็ คือคลิปนี้ผมอัดตั้งแต่วันที่1นะครับแต่ว่าล่าสุดวันที่5เนี่ยทางร้านได้เพิ่มเป็นตัว G f r e d มาด้วยแล้วนะครับราคาก็800เช่นกันเลยถ้าใครสนใจนะฮะ รีบมาจัดจองราคาดีมาก นี่นะฮะตัวกล่องจุ่มนะครับเป็นตัวน้องกระต่ายตัวนี้ผมไม่รู้จักนะไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเป็นภาษาจีนนะครับแต่ว่าน่ารักดี นี่นะฮะก็จะมีงาน เขาเรียกอะไร miniature ใช่ไหมฮะเป็นปราสาทญี่ปุ่นนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับแต่ผมไม่เคยเล่นนะ <laughs> เลย อาจจะให้ข้อมูลอะไรไม่ได้มากนะครับ แล้วก็มองขึ้นมาด้านบนนะครับนี่ก็จะเป็นปราสาทเวอร์ชันที่ทางร้านเนี่ยเขาประกอบเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหสีทองแบบเฮ้ย สวยงามมากนะฮะแล้วก็มีคิตตี้ collab กับตัวซาคุเขียวนะครับ <laughs> อันนี้เป็นกันพลาคุงนะครับผมเองก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะน่ารักดีเหมือนกัน ผมเนี่ยจะวนดูของภายในร้านแบบเป็นตัว U นะครับก็ขอเริ่มจาก shelf หน้าร้านสุดเลยนะครับนี่ รู้สึกว่าน่าจะเป็นสินค้าพวกงานจีนนะครับงานจีนลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็งานจากหนังนะครับนี่เปิดด้วย Godzilla นะครับ Godzilla vs Kong สวยงามนะครับน่าจะเป็นงานสำเร็จนะครับมีตัวน้องชิโม่ด้วยนะฮะตัวนี้พ่นน้ำแข็งได้น่ารักมากนะครับแต่เอาจริงนะ King Godzilla ปะทะคองภาคนี้เนี่ยผมยังไม่เคยดูยังไม่ได้ดูด้วยซ้ำเลยนะ ยังไม่มีเวลาดูนะครับนี่มีพวกงานมอเตอร์นิวเคลียร์นะครับอยู่2กล่องนะครับสวยงามนะครับแล้วก็มีตัวคิงกิโดล่าด้วย อันนี้งานจีนอะไรนะ ไทยเถียนเวยใช่ไหมตัวนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับแล้วก็มีสไปเดอร์แมนนะครับไอรอนสไปเดอร์แมน ตัวนี้ RSNAA นะครับกาเวน1:144นะครับผมก็ ยังไม่เคยรีวิวสเกลนี้เลยของค่ายนี้นะทำแต่พวกตัว1:100นะครับแล้วก็มีเป็น plamo บัมเบอร์บีนะครับนี่งาน Transformer อันนี้สเกล ไม่แน่ใจสเกลเท่าไหร่นะครับแต่ว่างานจริงเนี่ยค่อนข้างสวยเลย อันนี้เป็น Mask Rider กาแท็กนะฮะ นี่ Bird Binary ตัวนี้ผมไม่รู้จักเหมือนกันนะครับแต่ว่ากล่องค่อนข้างจะ สวยงามมากเลยนะ ลงมาข้างล่างนะครับนี่แมนดาร่านะครับตัวนี้ผมบอกเลยผมมีนะแต่ว่ายังไม่ได้แกะเลยนะครับยังอยู่ในกล่องดองเอาไว้อยู่นะไม่มีเวลาคือที่ซื้อมาเนี่ยผมบอกเลยอยากได้เอฟเฟกต์ missile นะฮะเพราะว่าจะเอามาเล่นกับกันดั้ม Heavy Arm นั่นเอง ตัวนี้ตัวอะไรวะไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าก็ ดีไซน์ค่อนข้างเท่น่าสนใจมากเลยนะ มีดาบนะครับสีเหลือง ลงมาข้างล่างนิดนึงนะฮะนี่ In Era Plus Aurora นะครับตัวเต็งตัวตึงนะฮะ มีโครงเหล็กทั้งตัวด้วยนะฮะงานดีผมรีวิวไว้แล้วใครสนใจไปย้อนดูกันได้นะครับถัดมาข้างๆนะครับนี่เลยตัว Moon Gundam สเกล1:100นะครับตัวนี้เนี่ยผมจำชื่อภาษาจีนจากบริษัทมันไม่ได้นะครับแต่ว่าจากกระแส คนที่ซื้อไปเล่นเนี่ยเขาก็บอกว่างานค่อนข้างดีเลยนะ bandai ไม่ยอมทำ1:100นะฮะพี่จีนจัดให้ <laughs> อย่างเจ๋งนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับนี่เป็นงานของค่ายโมโชนะครับเป็นตัวดาเตะมาซามุเนะนะครับสีน้ำเงินนะครับผมสวยงามเท่มากนะครับเป็นงานสำเร็จข้างหลังก็จะมีตัวนั่นด้วยทาเคดะนะครับผมตัวสีแดงนะเนี่ย ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะนะครับคือคนเล่นเยอะนะ จะว่าไป ก็ดีเหมือนกันนะเป็นงานสำเร็จจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาต่อนะครับรีวิวได้เลย ราคาก็ 1,850 บาทนะครับตัวละใครสนใจก็มาจัดกันได้ ข้างล่างอันนี้แอสการ์ดงานจากค่ายอะไรนะผมลืมชื่อค่ายแล้ว แต่ก็สวยดีนะครับนี่ ท่าเท่มาก แล้วก็ถัดมาข้างๆนะครับนี่ตัว Apocalypse นะครับตัวนี้ เป็นสีพิเศษนะครับเป็นสีดำตัดกับสีทองนะครับถ้าเป็นสีเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นสีขาวสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวตัดกันนะครับ งานก็ถือว่าค่อนข้างดีนะเห็นคนเล่นเยอะเหมือนกันแต่ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับ ตัวนี้นะฮะ1:100 SNAA Fire Lord นะครับตัวนี้ก็สวยงามโคตรอลังการนะครับผมรีวิวเอาไว้แล้วใครสนใจก็ไปย้อนดูกัน ถัดมาอีกนะครับเป็นตัวสีแดงอันนี้ตัว Red Ghost นะครับของค่ายผมลืมชื่อค่ายแล้ว ก็เท่ดีนะครับเป็นหุ่นยนต์ถือดาบซามูไรนะครับมีเอฟเฟกต์สีม่วงด้วยคนเล่นกันเยอะเหมือนกันนะครับถัดมาอีกก็เป็นตัว Blue Flame นะครับนี่ตัวนี้ก็มีคุณผู้ชมบอกให้ผมทำรีวิวนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ซื้อสักทีนะ นะครับแล้วก็ข้างๆมานะครับโหตัวนี้ตัวเด็ดเลยจูล่งนะครับจากค่ายมอเตอร์นิวเคลียร์นะครับมาพร้อมกับม้าของเขานะครับซึ่งเป็นโครงเหล็กทั้งม้าทั้งคนเลยนะครับกล่องแบบหนักๆใหญ่เบิ่มๆนะฮะงานโคตรดีโคตรอลังการรีวิวแล้วเช่นกันนะครับไปจัดกันได้ ถัดมาทางซ้ายนะครับคราวนี้เนี่ยจะเป็นตู้ showcase นะครับก็จะมี plamo นะครับที่ทางร้านเนี่ยเขาได้ประกอบเอาไว้ให้ ผู้ที่สนใจเนี่ยได้ลองดูนะครับว่าเสร็จแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงนั่นเองนะครับนี่ โอ้โหปีกแบบโคตรอลังการนะฮะตัวนี้น่าจะงานมอเตอร์นิวเคลียร์นะครับแต่ผมจำชื่อไม่ได้นะ สวยมากนะครับสวยมาก ตัวนี้เป็นตัวอัศวินเกราะจีนนะครับผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วแต่เห็นตอน pre-order อยู่ก็สวยดีนะครับที่ท้องมันเท่มากเลยนะเป็นหน้ายักษ์ อันนี้อีกตัวนะครับก็น่าจะงานมอเตอร์นิวเคลียร์เหมือนกันนะครับโอ้โหดูปีกดิเป็นสีรุ้งอะสีประหลอดโคตรสวยนะครับ แต่ตัวนี้ผมว่าแย่งซีนสุดนะครับนี่เลย Optimus Prime นะฮะตัวนี้น่าจะเป็นโฉมRise of the Beast นะครับของค่าย Euro Park นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ คุณดู detail รายละเอียดดิ โอ้โหแบบ สุดยอดว่ะโคตรสวยเลยอะ เริ่มจะมีไฟอยากกลับมาเล่น Transformer นะผม <laughs> นะครับลงมาอีกชั้นหนึ่งนะครับตัวนี้เอ๊ะตัวนี้อะไรวะใช่ตัวEternal Star หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจถ้าผิดขออภัยนะครับก็สวยดีนะครับเล่นสี นี่นะฮะตัวดาเตกับทาเคดะนั่นเองนะครับพอออกมาจากกล่องแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับมีฐานมาให้ด้วยพร้อมป้ายชื่อนะครับผม ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ตัวอะไรของมอเตอร์นิวเคลียร์จำชื่อไม่ได้นะครับแต่มีมังกรด้วยโอ้โหแบบ มันเป็นสีฟ้าแบบ metallic อะโคตรสวยเลย ลงมาอีกชั้นหนึ่งนะครับตัวนี้ตัวอะไรผมไม่รู้จักนะครับแต่ว่าเป็นสีแดง metallic ที่สวยมากๆเลยนะน่าจะเป็นตัวงานสำเร็จนะครับ ดูดิความล่ำความเท่ของเกราะนะ สุดยอดนะครับผม ข้างล่างตัวนี้ตัวไรหว่าไม่รู้จักนะครับขออภัยด้วยจำชื่อไม่ได้งานจีนนี่มันมีเยอะเหลือเกินนะครับข้างๆก็เป็นอ้าวเป็นทาเคดะอีกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นตัวใหญ่กว่าข้างบนนะฮะอ๋อแสดงว่า มันมี2สเกลนะ นี่ ถัดมาอีกนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นพวกงาน bandai ที่พวกเราคุ้นเคยกันดีนะครับ เนี่ยมาหมดเลยนะฮะ SD นู่นนี่นั่น ขอเริ่มถ่ายจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ เปิดด้วยตัว The Sentinel ตัวนี้ผมมีนะ แต่ว่า <laughs> ไม่ได้ทำรีวิวนะครับผม แล้วก็มีงาน Dragon Ball อยู่บ้างนะครับ นี่โบลี่จีเรนนะครับผม แล้วก็เป็นจะเป็นพวกงาน Figure Standard นะครับ นี่เทพลาจากยูกิโอนะครับผม สีทองแบบสวยงาม แสบตามาก นะครับ ถัดมาอันนี้จะเป็นพวกงาน 30mm นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งลายนะครับ ที่ bandai เนี่ยค่อนข้างจะดันมากๆเลยนะ เห็นออกโคตรทีเลย <laughs> ซึ่งกระแสนี่ก็เห็นคนเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ผมเองก็ยังไม่เคยลองนะ อาจจะให้ข้อมูลมากไม่ได้นะครับ ขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะเป็น Figure Standard นะครับ มี Mask Rider มีดิจิมอนนะครับ มีอุลตร้าแมน มี ดาบพิฆาตอสูรนะครับ แล้วก็ เป็นตัวละครพวกสาวๆนะครับ Imperial Diamond เนี่ยผมมีนะ ซึ่งค่อนข้างสวยเลย แต่ว่าข้อต่ออาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัว Mask Rider Figure เนี่ย ผมเองก็มีเป็นตัวอากิโตะอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่างานดีใช้ได้เหมือนกันนะกำลังรอไอตัวกิลกับ G3 เนี่ยเมื่อไหร่จะมา bandai จะซื้อทันทีเลยนะถ้ามา <laughs> นะครับผมแล้วก็มีเป็นจูจูนะครับ รุ่นพี่จูจูสายบวกจากภาคแม่มดนะครับ แล้วก็มีเป็นรุ่นพี่ฟูมินะอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ จากบิว เมตาเวิร์ส แล้วก็มีตัวสาวๆ แซมๆ อยู่บ้างนะครับ นี่มีเรือ Going Merry ด้วย ถัดมาทางด้านขวานะครับ อันนี้จากการ์ตูนเรื่องอะไรผมไม่รู้จักนะครับ เขียนว่าวิแฟมนะ นี่มาเป็นเซตเลยนะครับ โอ้โห ดูจากภาพแล้วแบบน่าจะเป็นการ์ตูนคลาสสิกการ์ตูนโบราณเรื่องหนึ่งเลยนะ ถ้าใครรู้จักนี่น่าจะถูกใจกันไม่น้อยนะครับ แต่ผม <laughs> ขอผ่านแล้วกันนะฮะ ไม่รู้จักจริงๆข้างบนนะครับ นี่จะเป็นพวกงาน SD แล้วนะครับ ใครชอบสเกลหัวโตน่ารักนะครับ มาหมด Wing Zero ปีกนก Death Side Zero TV นะครับ นี่ Exia Double O Ariel นะครับ แล้วก็ พวกนี้จะเป็นเซตStardust Memory นะครับ ได้ 4 ตัวเลยมั้งเนี่ย ว้าว เจ๋งนะฮะ ใครเล่น SD นี่ต้องจัด นี่มี El Strike นะครับ มี Red Flame Barbatos Ariel นะครับผม แล้วก็มีแบไกนะฮะ มียูนิคอร์นกับแบนชีด้วย แล้วก็จะเป็น กันพลาคุงกับ SD Gundam 3ก๊กนะครับผม นี่ โคตรอลังการเลยลายนี้นะ แต่ผมเองก็ ยังไม่เคยลองนะครับน่าสนใจน่าสนใจ ถัดมาอีกนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็น SDCS นะครับ Gundam Caliban กับ Mighty Strike Freedom นะครับ ก็ มีคุณผู้ชมขอผมเยอะเหมือนกันนะครับ ว่าอยากให้ทำนะ แต่ไม่รู้สิ ผมไม่ค่อยชอบเล่นสเกล SD อ่ะ ก็เลยไม่ได้จัดนะครับผม ข้างล่างอันนี้ก็จะเป็น อะไรแล้วเนี่ยอันนี้ Super Robot OG นะครับ ตัวอะไรไม่รู้คล้ายๆกันดั้มนะ เห็นคนชอบแซวกันว่ามันคือกันดั้ม <laughs> นะครับผม ข้างบนก็อันนี้ตัวอะไรแล้วเนี่ย อันนี้นะฮะเป็นงาน ทามิยานะครับนี่มีมอไซค์มีรถนะครับแล้วก็มีอาซึระดะนะครับโหเท่มากแต่ผมไม่เคยดูนะการ์ตูนเรื่องนี้แต่ว่ารถมันแบบ ดีไซน์โคตรเท่เลยข้างบนนะครับมี AE 86ด้วยนะครับ Initial D นะฮะรถส่งเต้าหู้นะครับว้าว เฮ้ย อยากได้ว่ะชอบนะฮะแล้วก็มีพวก Lamborghini ด้วยนะครับผมถัดมาอีกก็จะเป็น บรรดาพวก MGSD นะครับนี่ Wing Zero ทำไปแล้วนะครับแล้วก็Freedom Gundam ตัวนี้ยังไม่ได้ซื้อเลย ถัดมาอีกนะครับ กับหลังหันอันนี้เนี่ยจะเป็นพวกบรรดาอุปกรณ์แล้วนะครับนี่เขามีแว่นขยายในการใช้ต่อพลาโมนะครับผมเป็นลายซาคูแดงกับซาคูเขียวนะครับ นี่นะฮะเขามีสินค้า ตอนแกะออกมาให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับนี่ใครที่แบบมีปัญหาเวลาประกอบชิ้นส่วนเล็กๆนะครับหรือว่าสายตาไม่ค่อยดีเนี่ยต้องใช้เลย ลงมาข้างล่างนะครับนี่เป็นแฟ้มนะครับจาก ภาคแม่มดนะครับแล้วก็ภาคจีควักด้วยนี่ มีชูจินะครับแล้วก็มาจูใครเพิ่งดูการ์ตูนจบนะครับมาจัดไปได้เลยเพื่อความอิน หันมาทางขวาอีกนิดนึงนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นผ้าปูโตะลายกันดั้มนะครับโอ้โหลายเขามีเยอะมากเลยนะมีทั้งปู่ RX78 นะครับมีนิวกันดั้ม ผมเห็นเป็นภาคแม่มดด้วยนะครับอยู่ข้างๆนะ อันนี้นะครับก็จะเป็นกล่องใส่อุปกรณ์พลาโมนะครับซึ่งขนาดเนี่ย ผมดูแล้วนะเหมือนว่ามันใส่ Nintendo Switch ได้เลยนะดูจากขนาดนะ แต่ว่า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับใครจะซื้อไปลองก็ลองดูได้ เลี้ยวมาอีกนะครับนี่กลับมาทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตู้ showcase นะครับทีนี้จะเป็นสินค้าพวก bandai นะครับนี่มี Perfect Grade L Strike ด้วยนะครับแล้วก็ Mighty Strike Freedom High Grade นะครับผม สุดยอดกันดั้ม ในใจของใครหลายๆคนประจำภาค Seed Freedom นะครับนี่ Infinite Justice Type 2 นะครับปีกอลังการมากๆเลย ถัดลงมาข้างล่างนะครับนี่เลย Wing Gundam Zero Endless Waltz นะครับเพิ่งมีคลิปฉลอง30 ปีไปนะว้าว กระแสถือว่าค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ตัวนี้งานดีนะผมรีวิวไว้แล้วนะครับใครสนใจก็ไปย้อนดูได้ อันนี้ก็เป็น SDCS นะครับ F Kunoichi ใครนะฮะแล้วก็มีปู่อันนี้น่าจะ High Grade นะครับแล้วก็นี่นะครับไอ้ Bumblebee นะตัวที่เราดูกันหน้าร้านเมื่อตอนต้นคลิปนะครับพอต่อเสร็จเนี่ย สวยนะเนี่ยแต่ว่าขนาดตัวมันอาจจะค่อนข้างเล็กไปหน่อยนะ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นปู่กันดั้มนะครับทำสีเป็น cel shade เหมือนในการ์ตูนนะครับโอ้โห เฮ้ยไม่ธรรมดานะครับเนี่ย สุดยอดสวยมากนะครับ ข้างในก็จะมีบาบาทอสมีทรานเซนกันดั้มนะครับมีบลูเฟมอันนี้น่าจะ Try Burning หรือเปล่านะครับนี่พร้อมเอฟเฟกต์ไฟนะสวยมากนะครับแล้วก็ มี Master Grade Red Flame นะฮะมี Build Strike Full Package นะครับแล้วก็กันดั้ม3ก๊กนะครับโอ้โหเกราะ มีกันแทงด้วยน่ารักมาก ลงมาข้างล่างนะครับนี่เป็น DO นะครับเบิ่มๆเลยนะฮะแล้วก็ Wing Gundam Fenice นะฮะ สีเขียวสวยงาม เอาจริง Wing Finisher นี่ผมก็สนใจนะครับ แต่ว่า <laughs> ก็ยังไม่ได้ซื้อนะ อันนี้ น่าจะเป็น SDCS Aerial นะครับผมนี่มีปู่กันดั้มนะฮะ แล้วก็ข้างๆเป็นแอบเห็นเป็นมาชินก้านะครับผม น่ารักดี แล้วก็ตัวเดซไซนะครับ อันนี้ร่างแรกของ เอลิสวอล ลงมาอีกนะครับ อันนี้ไดจูจินหรือเปล่า Power Ranger นะครับ แล้วก็อันนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ เป็น Master Grade Sazabi นะครับ เป็นสีแดง metallic นะครับ น่าจะทำสีมานะ ไม่น่าใช่สีสำเร็จนะครับ สวยมาก ตัวนี้นะฮะ Star Destroyer นะครับ เราก็มีรีวิวเอาไว้แล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่เรารีวิวเนี่ยจะเป็นสีแดงดำนะแต่ก็สวยดี ด้านล่างนะครับ อันนี้น่าจะเป็น Evangelion Real Grade นะครับผม นี่มีฐานปล่อยตัวด้วย นะครับ แล้วก็ถัดมาด้านข้าง อันนี้จะเป็นงาน bandai พวก Real Grade กับ High Grade แล้วนะครับ ว้าว เป็นสเกลที่ได้รับความนิยมสูงน่าจะที่สุดแล้วนะครับ ของ พวกกันพลานะ นี่มาหมดเลยนะฮะ Build Strike โอ้ นี่เทากิสสีทีวีนะฮะ งานดีมากเรารีวิวไปแล้วเช่นกันนะครับ ใครสนใจไปย้อนดูได้ นะฮะ Double O Quanta นี่กาโอไกก้าก็มีนะครับ แล้วก็ New Gundam อันนี้จะเป็นพวก High Grade นะฮะคิวเบเล่ แบนชีนะฮะซาคุกันดั้มกราวไทป์มาหมดเลยนะครับ นี่มี Shining Gundam ด้วยนะครับ Real Grade นะ แล้วก็เอเปียนรีวิวไว้แล้วทั้งคู่นะครับ แล้วก็กันดั้มเอ็กเซีย แล้วก็ชินันจูนะฮะ นี่ Freedom Gundam นะฮะ ใครสายซีดนี่ต้องโดน แล้วก็ปู่ 2.0 นะครับ ขึ้นมาข้างบนอันนี้จะเป็นพวก High Grade นะครับ ส่วนใหญ่นี่ จะเป็นพวกจักรวาล UC นะครับ แล้วก็มีภาคแม่มดอยู่ด้วยนะครับ ประปราย โอ้โห นี่กันดั้มซีดเวอร์ชันเก่านะครับ เอ้ย อันนั้นเป็นปู่เวอร์ชันใหม่อะไรนะ RX 78 F O ใช่ไหมนี่ E กันดั้มนะครับผมเป็นตัว limited ที่โยโกฮาม่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างดีเลย อันนี้นะฮะจาก Seed Freedom นะครับนี่ ตัว Black Knight นะครับ แล้วก็เกียน Storm นี่กันดั้ม F91 นะครับ High Grade ราคาแค่ 410 บาทเองคุณ โอ้โห ถูกมากๆเลยนะครับ น่าสนใจนะ อันนี้แคมเฟอร์นะฮะ ก็อีกหนึ่งตัวที่ยอดนิยมเลยนะฮะ แต่มันอาจจะโบราณไปหน่อยผมเลย <laughs> ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ นี่นะฮะ Infinite Justice Type 2 นะครับ แล้วก็จากภาคบิวนะครับ Gundam Exia Dark Matter Gundam Easy SR นะครับ เคยหายากอยู่ภาคใหญ่ๆนะ ใครยังไม่มีนะฮะ มาจัดไปได้เลย แล้วก็คัมกี้เบอร์นิ่ง ไลนิ่งเซตากันดั้มนะครับ แล้วก็มีสก๊อกด้วย 350 บาทเองคุณ คือผมเนี่ยลังเลอยู่นะครับว่า จะซื้อสก๊อกตัวนี้ไปเข้าเซต Thunderbolt ดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่า bandai ไม่ออกสก๊อกของ Thunderbolt สักทีนะ ข้างบนอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมีเป็นตู้ showcase นะครับ พวกงาน High Grade นะครับผม พอมองขึ้นมาด้านบนนะฮะ นี่มีตัวซาคุจากภาค คูคูรุสโดอันไอแลนด์ด้วยนะครับ เป็น limited นะ แล้วก็ GN Arm นะครับสำหรับ Gundam Exia High Grade หรือว่า Real Grade นะครับ อลังการมาก ถัดมาด้านข้างนะครับนี่ชินมูชากันดั้มนะครับเป็นอีกหนึ่ง กันพลาสามัญประจำบ้านนะครับของคนที่ชอบวัฒนธรรมประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ผสมกับกันดั้มได้ลงตัวมากเลยนะ นี่นะครับ Master Grade Extreme Strike Freedom นะครับสุดยอด กันดั้มคู่บุญประจำบ้านของใครหลายๆคนนะครับแล้วก็มีเป็นม้านะครับ Master Grade อยู่ในคอกด้วยนะครับได้คอกด้วยกล่องนี้เจ๋งมาก ถัดมาอีกทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นชั้นของพวก Master Grade นะครับเรียกได้ว่าน่าจะเป็นเกรดที่คนเอเชียเนี่ยเล่นกันเยอะมากที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามีขนาดใหญ่กำลังพอดีมือนะครับผมเองเนี่ยก็ชอบเล่น Master Grade เหมือนกันนะครับแต่ว่าปัจจุบัน bandai ไม่ค่อยจะดันลายนี้แล้วนะครับส่วนใหญ่จะไปดัน High Grade กับ Real Grade มากกว่านะครับคนชอบ Master Grade เนี่ยนั่งตบยุง <laughs> ออกปีละตัว2ตัวนะครับ นี่เลยก็จะมีตัวเด่นๆทั้งนั้นนะครับเนี่ยภาค Seed Strike Gundam นะฮะนี่มีภาค Build Fighter Double O Wing Gundam Proto Zero นะครับแล้วก็ข้างบนอันนี้เป็น ซาซาบินะฮะมี Meteor Unit แล้วก็ปู่ Mega Size ด้วยนะครับนี่ Destiny Gundam ก็มานะครับ Gundam Double O Seven Sword นะครับผม นี่ชินันจูนะครับ OVA กันดั้มวีด้าเราก็รีวิวแล้วนะครับงานดีมากเช่นกัน แล้วก็มีตัวเก่าๆนะครับมี Red Flame ไคนะครับนี่แล้วก็แก๊งวิงกันดั้มนี่ เห็นมี Narrative กันดั้ม B Pack นะครับเป็นตัว Limited ด้วยนะใครสนใจรีบมาจัดนะครับ ลงมาอีกนะฮะนี่จะเป็นพวกกล่องซีดแล้วนะครับ Master Grade Premium Bandai นะครับหรือว่าตัว Limited นั่นเองนะครับโอ้โหเพียบ นี่มีอัลตรอนกันดั้มด้วยนะครับของดีเพิ่งฉลองกันดั้มวิง30 ปีไปใครสนใจมาจัดเลย มีตัวอะไรอีกเนี่ยมีเป็นปู่นะครับ 3.0 Eco Pra นะครับแล้วก็อันนั้นน่าจะเกลกุ๊กจอห์นนี่ไรเดน แล้วก็กลับหลังหันมานะครับคราวนี้จะเป็นบรรดากล่องสุ่มแล้วนะครับใครที่เล่น กันพลาหรือว่ากันดั้มเนี่ยบางคนอาจจะตามเก็บพวกงานกล่องสุ่มด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ได้รับความนิยมดีมากๆเลยโดยเฉพาะในหมู่สาวๆนะครับตัวนี้ Baby Molly นะครับนี่กล่องแบบโอ้โหสีสวยมาก น้องแนนซี่นะครับมาในชุดจีน คือ อาร์ตทอยเนี่ยทีแรกผมก็ไม่เล่นนะแต่ว่าแฟนผมเนี่ยเขาเล่นไงผมก็เลยเอ้ย มันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับแบบเปิดกล่องดูแล้วก็ลุ้นว่าจะได้ตัวที่ต้องการหรือเปล่าเนี่ยสุดท้ายก็ตามเก็บพร้อมแฟน แต่ผมนี่อาจจะไม่ได้เก็บแบบ มากมายอะไรนะครับแค่แบบเห็นตัวไหนถูกชะตาก็ ลองจุ่มๆมาเล่นๆดูเก็บแบบสเปซสปะนะครับผม เนี่ยน้องมอริตะนะครับโอ้โหกล่องสีหวานมากๆเลย แล้วก็มีเป็นตัวของ Walt Disney นะครับนี่มิกกี้เมาส์มีสติชมีรอสโซ นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นน้อง Space Molly นะครับโอ้โหมาเป็นเซตเลยนะครับ นี่เซตนี้ผมมีเก็บอยู่2ตัวนะครับเป็นตัวสีเหลืองนี่แบบภาพหน้าปกกล่องนะครับแล้วก็เป็นตัวสีดำ มีอยู่2ตัวนะครับ ใครชอบมอลลี่มาจัดกันได้เลยสวยงาม ด้านข้างอันนี้ก็เป็น Baby Molly อีกแล้วนะครับ สวยดีสวยดีแล้วก็มีพวกลาบูบูนะครับแล้วก็อุ้ยอันนี้น้องเรียวตะนะครับ น่ารักนะ เนี่ยเป็นน้องถือดาวนะครับแล้วก็ มีน้องแมวน้องหมา อยู่ในกล่องด้วยนะครับน่ารักดีผมก็เก็บอยู่นะเซตนี้น่ารักนะครับ ถัดมาอีกนะครับอันนี้จะเป็น กล่องแบบใหญ่ๆแล้วนะครับพวกอาร์ทอยนะนี่ลาบูบู น่ารักมากนะฮะเคยขาดตลาดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับฮอตมากๆลงมาข้างล่างนี่เพลย์ดามะ เป็นดารุมะหน้าเสือนะครับก็ตลกดี <laughs> ถัดมาทางขวาก็อันนี้ก็เป็นน้องมอริตะเหมือนกันนะครับ น่ารักดี นี่อาร์ทอยนะครับบางตัวผมอาจจะไม่รู้จักนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้พูดบรรยายอะไรมากมายนะ นี่นะครับใครมีลูกสาวนะฮะมีหรือแฟนที่เก็บอาร์ทอยอยู่แล้วนี่ ต้องมีโดนกลับบ้านไปสักกล่องนะครับแน่นอน <laughs> นี่นะฮะเป็น showcase นะครับบรรดาพวกอาร์ทอยนี่มอลลี่เพียบเลยนะ สีแบบ สวยมากอะ โคตรเล่นสีดีเลย แล้วก็มีลาบูบูหุ่นยนต์นะฮะแล้วก็ตัว น้องฮิโรโนะนะครับเป็นชุดนักโทษนะก็น่ารัก น่าเศร้าๆดี <laughs> นี่นะครับ Space Molly ลงมาข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นพวก Cry Baby นะครับแล้วก็น้องเป็ดเอ๊ะลูกเป็ดใช่ไหม ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นอาร์ทอยงานของคนไทยนะครับแต่ผมจำชื่อไม่ได้นะแต่ว่าดังอยู่ ถัดมาอีกนะครับ showcase อันนี้จะเป็นบรรดา plamo พวก หุ่นสาวน้อยแล้วนะครับผมนี่ตัวนี้น้องมีปีก สวยมากนะครับแล้วก็นี่น้องฮาซุเนะมิคุนะครับ มีกีตาร์แล้วก็อิเล็กโทนด้วย ลงมาข้างล่างโอ้โหอันนี้ตัวอะไรเนี่ยครีโอพัตตา นี่มีเทพอนุบิสอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ตัวนี้อะไรวะขี่ไดโนเสาร์เท่ดีนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกล่องจุ่มนะครับของทางโมโช ลงมาข้างล่างนะครับอันนี้น้องงานค่ายอะไรนะครับไม่แน่ใจแต่ว่ารู้สึกถึงความยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่มากๆเลยส่วนด้านหน้าอันนี้ก็เป็นเซ็ตกล่องจุ่มนะครับของค่ายโมโชนะครับโอ้โห ไซส์แบบ กระทัดรัดน่ารักมากเลยนะสำหรับใครที่ชอบสเกลแบบนี้นะครับ ส่วนน้องตัวนี้มีเป็นแขน exoskeleton ด้วยนะครับเท่ดี ถัดมาอีกนะครับอันนี้จะเป็นสาวๆนะครับของงานโคโตบุคิยะนะครับโอ้โห คือเอาจริงนะ งานของค่ายโคโตสาวน้อยเนี่ยผมสนใจนะแต่แบบ โอ้โหแบบมีเยอะมากนะครับ แล้วก็ ก็ต้องมีทุนทรัพย์กันพอสมควรเลยถึงจะเล่นนะครับ นี่ตัวนี้น่าสนใจเป็นน้องมิคุนะครับ เป็นตัว collab นะ น่ารักดี <laughs> คล้ายๆกับเป็น Android นะครับ ลงมาข้างล่างอันนี้ก็ ยังเป็นบรรดาสาวน้อยเหมือนกันนะครับ ผมอาจจะไม่รู้จักแล้ว <laughs> เลยจะไม่ค่อยได้บรรยายสักเท่าไหร่นะ อู้นี่กล่องนี้สวยมากเลยนะครับ ดูสี ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับก็ยังเป็นน้องสาวน้อยนะครับ นี่ในชุดว่ายน้ำนะครับบิกินี่น่ารักมากเลย ถัดลงมาด้านล่างอีกนะครับ ก็จะเป็นงานโคโต Mega Man X นะครับ โอ้โห กี่เกราะเนี่ย X เยอะมากเลยนะครับ คือใครแบบเล่น Mega Man X ในยุค Play 1นี่ X4 X5 X6 นะครับ มันต้อง spark joy กันบ้างแล้วนะ ผมเองก็อยากได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่เคาน์เตอร์นะครับ นี่ทางร้านเนี่ยเขามีสีโดโลฮะ acrylic marker นะครับ มาให้คุณลูกค้าเนี่ยได้ ลองทดสอบทาสีกันดูนะครับ ถ้าชอบเนี่ยก็ซื้อกลับไปได้เลยนะ คืออันเนี้ย ทางร้าน Toy Next Door เนี่ยเขาก็ได้สปอนเซอร์ให้กับเราแล้วนะครับ ผมทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะ ถ้าใครสนใจไปย้อนดูกันได้นะครับ คือมันใช้ดีจริงนะ ใช้ดีมากเลยนะครับ คือไม่ได้หลับหูหลับตาอวยนะ ใช้ดีจริงก็เลยมาแนะนำนะครับผม โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการเดินดูสินค้าภายในร้าน Toy Next Door Shop นะครับ ซึ่งการ renovate รอบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าร้านใหญ่ขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็มีความสวยงามสามารถเดินเลือกซื้อของ อยู่ได้เป็นชั่วโมงเลยนะ เพราะว่าของเนี่ยเขามีแบบครบวงจรเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าใครเนี่ยเป็นชาวนนทบุรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนแครายโซน ราชพฤกษ์หรือว่าโซนงามวงวานเนี่ย ถ้ากำลังหาร้านพลาโมหรือว่ากันพลาดีๆสักร้านเนี่ยผมก็แนะนำเลยนะครับ ร้าน Toy Next Door Shop นะครับ อยู่ที่เอสพนาดแครายชั้น 3 นะครับ อยู่ชั้นโรงหนังเลยติดกับร้านนายอินนะครับ หรือท่านไหนเนี่ยอยู่ไกลนะครับ ไม่สะดวกมาหน้าร้าน ร้านเขาก็มีช่องทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเพจ Facebook นะครับ หรือว่าในแอป Shopee ก็สามารถสั่งซื้อได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใน description ด้านล่างนะครับ แล้วที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆเลยเนี่ยก็คือพี่เจ้าของร้านนะครับ บอกว่าเห็นผมสนใจพลาโมเจ้ารถ Initial D นะครับ AE86 เนี่ยพี่เขาก็เลยมอบให้กลับบ้านเป็นของขวัญมาเลยนะครับโอ้โหขอบคุณทางร้านมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเจ้า AE86 เนี่ยผมก็จะนำไปทำเป็นคอนเทนต์ลงภายในช่องด้วยนะครับผมโอเคก็น่าจะเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน Toy Next Door อีกครั้งนะครับ ที่ได้เชิญผมเนี่ยมาเดินเที่ยวภายในร้านนะครับ หลังจากรีโนเวทใหม่นะครับผมร้านสวยงามมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์เดินเที่ยวแบบนี้นะครับ หรือว่าชอบพลาโมหรือว่ากันพลาเหมือนกันเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผม